สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้ค่ะวันจันทร์ที่ 29 เมษายน 2567 ค่ะคุณผู้ชมค่ะ จินตนาจะพาคุณผู้ชมไปเบิ่งแนวทางรัฐบาลไทยกันค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้ค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยของแม่สว่างค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ต่อด้วย ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกค่ะ เข้าทุกงวดเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะ จินตนาได้มาตะหลายมื้อแล้วค่ะคุณผู้ชม แต่กะติดตรงที่บ่สบายเนาะค่ะเนาะ ก็เลยบ่มีเวลาที่จะได้ลงรัฐบาลไทยให้คุณผู้ชมเบิ่งค่ะ เพราะว่าอยู่ <coughs> ไปหาหมออยู่นะคะคุณผู้ชม ก็เลยช้าไปอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม งวดนี้เฮ็ดงานช้า คุณผู้ชมเบิ่งบ่ทันอีกแล้วค่ะ แต่ก็พยายามเด้อค่ะคุณผู้ชม ไปหาจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยค่ะ เพิ่นเข้าสองตัวท้ายดีๆ ค่ะคุณผู้ชม ทุกงวดค่ะ จินตนาได้มาสี่งวดห้างวดกะเข้าทุกงวดค่ะคุณผู้ชม แต่ถามว่ามีกี่คู่ มีทั้งหมด มีสองแถวเนาะค่ะ แถวละห้าคู่ค่ะคุณผู้ชม แถวละห้าคู่ แต่กะเบิ่งเอาค่ะคุณผู้ชม มักตัวใดจั่งเอาเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางก็มีเข้ามีหลุดค่ะ แต่ว่าที่ผ่านมาเนาะค่ะ สามารถเว้าได้ว่าเข้าทุกงวดค่ะคุณผู้ชม แต่ไม่รู้ว่างวดนี้สิเข้าบ่ค่ะ กะเบิ่งเอาค่ะคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าแนวทางได้มาจากการคำนวณของเพิ่นคือกันค่ะ แต่ว่าก็เชื่อถือได้เนาะค่ะ ถือว่าเข้าดีอยู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ แต่ก็ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะคุณผู้ชม ให้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ให้มาเป็นแนวทางค่ะคุณผู้ชม แนวทางของแม่สว่าง จินตนาได้มาจากเจ๊แดงค่ะ เจ๊แดงคนเดิมจากช่องเจ๊แดงค่ะคุณผู้ชม จินตนากะบ่ลืมบุญลืมคุณเพิ่นเนาะค่ะคุณผู้ชม อยากเว้าถึงทุกมื้อแหละ แต่ว่าจะเวอร์ไปเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ มันก็อยู่ในใจทุกๆ คนนั่นแหละ บุญคุณเนาะค่ะ พระคุณของผู้มีพระคุณต่อเฮาค่ะ เกิดได้ใหญ่มา เกิดจากไสเนาะค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางเพิ่นแบ่งให้มาน่ะ ก็ยังเข้าดีจั่งซี้แหมค่ะคุณผู้ชม เพิ่นก็คัดสรรแต่อันดีๆ มาให้เนาะ จินตนาก็เลยมีความทั้งเกรงใจทั้งหยังสารพัดค่ะ แต่ก็ได้มาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งคือกันอยู่ในช่องจินตนา Channel แต่ถ้าคุณผู้ชมว่าจินตนาจะเว้านั่นไป เพราะว่าเป็นช่องใหม่เนาะค่ะ แต่ว่าก็เข้าไปเบิ่งของเพิ่นก็ได้ค่ะคุณผู้ชม เจ๊แดงคนเดิมค่ะ ที่เพิ่นมีประวัติของแม่สว่างเนาะค่ะเนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ จินตนาก็ได้มาต่อเพิ่นเนาะค่ะเนาะ จินตนาก็ขอขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ เจ๊แดงที่มีน้ำจิตน้ำใจอันดีงาม มาแต่ใดเท่าใดค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามเพิ่นมาเนาะ เพิ่นเป็นคนดีอีหลีค่ะ แต่เพิ่นเป็นคนเว้าตรงเว้าซื่อ เป็นคนเว้าคือจั่งเป็นคือเพิ่นบ่สนใจนะแหมคะคุณผู้ชม แต่จริงๆ แล้วน้ำใจลึกๆ เจ๊แดงนะคะ เปรียบบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เอาเป็นว่าตัวเลขแนวทางกะเชื่อถือได้คือเพิ่นนั่นล่ะค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเพิ่นแบ่งให้มาแล้วเนาะค่ะเนาะ แนวทางรัฐบาลไทยวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ค่ะ แนวทางของเพิ่นมีสองแถวค่ะคุณผู้ชม แถวละห้าคู่ค่ะ แต่จินตนาสังเกตเบิ่งแถวทางซ้ายบ่ค่อยเข้าปานใดค่ะคุณผู้ชม หรือว่าคุณผู้ชมมักกะเบิ่งเอาค่ะ จินตนาก็จะเว้าอยู่ตลอดว่า มีแถวซ้ายแถวขวา แถวนี้เข้าดีดีว่าซั่นค่ะคุณผู้ชม ก็ยังไปอยู่แถวเก่าอีกอยู่เนาะค่ะ ก็เลยได้ว่า เอา คือมาแต่แถวขวาแท้ แถวซ้ายบ่ค่อยเห็นไปตรงกับเลขท้ายสองตัวของรัฐบาลกินแบ่งเนาะค่ะเนาะ ไปตรงแต่ทางฝั่งขวาแหมค่ะ แถวที่สองค่ะคุณผู้ชม กะเข้าดีกะด้อกะเดือแท้น่ะนะค่ะ คุณผู้ชม ก็เลยเอามาฝากกันค่ะ คันนั่นกะไว้หูฟังหูค่ะคุณผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เพราะว่าอย่าเพิ่งเชื่อค่ะ ก็ให้สังเกตเบิ่งเอาก่อนเนาะค่ะ ก่อนจะเชื่อก็เบิ่งนำกันไปก่อนเนาะค่ะ ว่าตัวเลขแนวทางเป็นจั่งใดค่ะ คันเฮาบ่เบิ่งบ่เห็นเนาะค่ะ เฮาก็จะบ่รู้ว่ามันแม่นอยู่บ่หั้นนะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ กลับไปเบิ่งนำกันเอาก่อนนะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางที่เพิ่นให้มาค่ะ ให้มาแต่หลายมื้อแล้ว คุณผู้ชมไปหาซื้อสลากกินแบ่งให้ได้เด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ พอได้ลุ้น พอได้หยังจักใบสองใบเนาะค่ะเนาะ ซื้อทันอยู่ดอก จินตนาว่ามื้อนี้ก็ 29 แล้วค่ะ อีก 2 วันค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่ารัฐบาลไทยตรงกับวันแรงงานวันที่ 1 เนาะค่ะ รัฐบาลไทยไม่ออกสลากกินแบ่งรัฐบาลวันนั้นไม่ออกวันที่ 1 ไปออกวันที่ 2 ก็ยังพอมีเวลาอยู่เนาะค่ะ คุณผู้ชม เอาค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของแม่สว่างดีกว่าเนาะค่ะ คุณผู้ชม แม่สว่างวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ค่ะ เพิ่นให้มาตัวใดไปเบิ่งกันค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แม่สว่างวันที่ 2 ค่ะ แม่สว่างให้มาวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ งวดที่แล้วเข้าเทิงบนเทิงล่างนะคะ คุณผู้ชม ค่ะ มีตัวอย่างให้ดูค่ะ คุณผู้ชม งวดนี้ค่ะ แม่สว่างให้มา 03 07 08 09 ค่ะ หลัก 10 คือ 0 ค่ะ คุณผู้ชม อีกแถวนี้ก็คือส่วนมากเพิ่นเข้าแถวนี้ไหมคะคุณผู้ชม มีทั้งหมดสี่คู่ เป็น 8 เป็น 9 เป็น 10 กับตัวกันค่ะ คุณผู้ชม เข้าอยู่แถวนี้ค่ะ งวดที่แล้วตัวกันกับเข้าเนาะค่ะ คุณผู้ชม เข้าทั้งตัวที่บ่กันเนาะค่ะ ตัวที่เพิ่นบ่เน้น แต่ว่าเพิ่นให้ปล่อยให้มาทุกตัวเลยค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นก็บ่เน้นเนาะค่ะ แต่ก็เข้าค่ะ แล้วก็งวดนี้มี 03 07 08 09 แล้วก็ 50 57 58 59 แล้วค่ะ คุณผู้ชม ตัวกันก็มี ตัวกันมี 78 76 ค่ะ แล้วก็ให้มาสามตัวพร้อมค่ะคุณผู้ชม งวดนี้นะคะ แถม 458 มาด้วยค่ะคุณผู้ชม แสดงว่าแถวนี้เพิ่นต้องเน้น 58 บ่ค่ะคุณผู้ชมว่าเนาะ เพราะว่าเพิ่นให้ 458 มาแหมค่ะ หลักร้อยเป็น 4 บ่ค่ะ คิดว่าค่ะ เพิ่นจั่งค่อยเน้นตัวเดียวเท่านี้เนาะค่ะ เพราะว่ามันมี 58 อยู่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้คือมุมมองเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ มุมมองค่ะ มองเผื่อคุณผู้ชมซื่อๆ นะคะคุณผู้ชม ชอบกะจัดไปค่ะคุณผู้ชม มักกะนำไปเนาะค่ะ แต่ว่าคันบ่มักกะแค่ผ่านนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าตัวเลขแนวทางของเพิ่นที่ผ่านมานะคะ บ่ผิดหวังค่ะ ไม่ผิดหวังจริงๆ ค่ะคุณผู้ชม เข้ามาต่อเนื่องต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชม เข้ามาจนอยากโชว์ทุกๆ งวดนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม ถ้าเป็นไปได้นะคะคุณผู้ชมเนาะ ค่ะ ที่จินตนาได้มาค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอเด้อค่ะ ว่าจะมาตัวใด คุณผู้ชมมักบ่ 5 หลัก 10 ค่ะ แล้วก็ 0 หลัก 10 เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ แล้วก็เพิ่นจับคู่ให้มาขนาดนี้เนาะค่ะนะ เอาวันที่ 16 ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม ที่ 16 ที่ผ่านมาเข้าทั้งบนและล่างค่ะ <coughs> แถวนี้เป็นคืออันนี้เนาะค่ะคุณผู้ชม ตัวเดียวตัวเก่าเบิดเลยค่ะ เอาโยกย้ายมาอยู่แถวนี้ค่ะคุณผู้ชม เห็นบ่คะ แล้วก็งวดนี้ งวดที่ผ่านมาบ่มีสามตัวค่ะคุณผู้ชม แต่ไปเข้าเทิง 89 เทิง 79 ค่ะคุณผู้ชมเนาะ ผลออก 98 แล้วก็ 79 ค่ะคุณผู้ชม ออก 97 เนาะค่ะ ออกตัวกลับกันค่ะคุณผู้ชม กลับบนล่างนำค่ะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้ของวันที่ 1 เมษายนกับเข้า 90 นะคะคุณผู้ชม อันนี้คือหลักฐานนะคะ เข้าที่ไปที่ 90 ค่ะ แล้วก็ที่ผ่านมาอีกค่ะ ที่ผ่านมาของวันที่ 16 มีนาคม เข้าที่ 87 ไหมคะคุณผู้ชม เข้าตัวนี้ค่ะ 87 ค่ะ แล้วก็ก่อนหน้านี้จินตนาจักเอาไว้ใส่ค่ะคุณผู้ชม นี่แหละคือที่ได้มานะคะคุณผู้ชม เป็นแบบนี้ค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชมของงวดนี้ค่ะ จินตนาขอขอบพระคุณค่ะ ตัวเลขแนวทางจากเจ๊แดงที่แบ่งปันของแม่สว่างให้มา ขอบพระคุณทั้งแม่สว่างแล้วก็เจ๊แดงนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางกับจินตนามาแบ่งปันให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 นี้ค่ะ ขอให้คุณผู้ชมจงหมานๆ ปังๆ แล้วก็ร่ำๆ รวยๆ หมดหนี้หมดสินกันทุกคนเด้อค่ะคุณผู้ชม ตัวเลขแนวทางนำไปเป็นแนวทางสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม ขอให้หมาน ขอให้ปัง มีความสุขกายสุขใจทุกๆ คนเด้อค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งช่องจินตนา Channel ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ